สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ วันนี้เราก็พามาชมเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรส่วนตัวบนทำเลศรีนครินทร์นะคะ
ส่วนตัว อ่า
นี่บ้านหรือคฤหาสน์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นบ้านของสตาร์คะเนี่ย
แน่นอน
ดูแบบอลังการมากดีไซน์สวยมากค่ะ
<laughs> ใคร ใช่ใครที่ชอบ Transformer หรือ Stark นะ
พอมาเห็นดีไซน์นี้
มาแบบนี้เลย
modern แล้วก็คือมันมันมันเรียบนะทุกคนแต่อยากจะให้ทุกคนพาไปดูข้างใน
ใช่
มีการดีไซน์ที่จิ๊บเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ไม่ค่อยเห็นดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่นะคะเก๋มากๆนะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการอะไรคะพี่เบนซ์
เมอิอเวนิวนะครับศรีนครินทร์นะครับทำเลเนี่ยจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่หลังห้างพาราไดซ์พาร์ค
ค่ะ
อ่าทำเลดีมากๆใช่
แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ อันนี้สถานีอะไรคะ
สถานีจะไม่ผิดสวนหลวงรเก้ามั้ง
ค่ะ ก็ใครที่สนใจโครงการในทำเลนี้นะคะ
อ่า
ถือว่าเป็นบ้านที่มีความ unique มากๆ หรือว่าที่เราขึ้นต้นคลิปไปก็คือเป็นอาณาจักร เพราะอันนี้มีกี่หลังเองคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังนะคะ
ใช่ มีแค่ห้าหลัง ใช่
เมื่อกี้ที่ pan มาคือแต่ละหลังเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ แล้วก็แต่ละหลังเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนมีดีไซน์ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเหมาะกับครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ๆ แล้วก็
พื้นที่ใหญ่
ที่อยู่อาศัยได้โฮมออฟฟิศได้ เพราะว่ามันจะมีคู่หน้าและสามหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรา โครงการเองเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบสอง ล้าน
ค่ะ
ต่อหนึ่งยูนิตนะ
ค่ะ
ที่เราบอกว่าอาณาจักรส่วนตัวเพราะว่าคุณสามารถซื้อรวมได้ จะซื้อสองหลังคู่หรือสามหลังด้านหลังเป็นอาณาจักรตัวเองก็ได้
อืม ค่ะ หรือจะเหมาหมดเลยก็ได้
ใช่แล้วแล้ว
นะคะสำหรับใครที่หาทำเลนี้อยู่
ใช่ ข้อดีของการเหมาหมดที่นี่คือ ถ้าเกิดเหมาหมดเราจะยกถนนให้ด้วย
ค่ะ ถนนตรงด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เรามีโฉนดแยกครับแล้วก็เราจะยกให้กับคนที่ซื้อสำหรับห้าหลังเลยห้าสิบเก้าตารางวาก็หลักสิบล้านอยู่นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ โอ้ น่าสนใจสำหรับใครที่สนใจนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ หรืออยากให้ดูมุมไหนนะคะ หรือมีคำถามเกี่ยวกับตัวบ้านก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านกันแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยกล้องซูมเข้าไปนิดนึงนะคะเผื่อเพื่อนๆเพิ่งเข้ามานะคะ เก๋ขนาดนี้แล้วภายในตัวบ้านนะคะ จะสวยขนาดไหนจิ๊บบอกเลยว่าเป็นบ้านดีไซน์ที่เรียบนะคะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกถึงความแบบเก๋ดีไซน์สวยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้จอดรถได้กี่คันคะพี่เบนซ์
ต่อยูนิตจอดได้สามคันครับ
ค่ะ
จะมีแบบทั้งจอดคันใหญ่แล้วก็คันเล็ก
อันนี้ก็คือ
สังเกตดูว่าตัวบ้านจะลึกเข้าไปให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
อ่า เนี่ยสามคันเรียงกันเลยใช่
ค่ะ แล้วหน้าบ้านเก๋มากเลย อันนี้เป็นวัสดุอะไรคะพี่เบนซ์
เป็น อ่าเขาเรียกว่า อ่า veneer stone
ค่ะ
จะอารมณ์เดียวกับ
ซึ่ง
เอส ซี กับบูก้านอะไรอย่างนี้เลยนี่ veneer stone
อ่าฮะ ดีไซน์สวยมากสวย แล้วก็คือปกติแล้วเนี่ย ราคาจะค่อนข้างสูง แต่ที่นี่คือติดแบบเขาเรียกว่าตรงลานจอดรถนี่คือติดทุกพื้นที่เลยนะคะ
ใช่แล้ว ทั้งนอกทั้งในทุกอย่างติดหมด
ค่ะ ประตูก็ยังเก๋เลย
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ ว่าสวยขนาดไหน
เชิญครับ
ไปค่ะ ว้าว
หลังที่เราพามาชมเป็นบ้านตัวอย่างนะครับอันนี้
ค่ะ โห มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอคะพี่เบนซ์
ใช่แล้วมี
ค่ะ
มีสระว่ายน้ำแล้วก็เราทำเป็นแบบเหมือนกับติดเจ็ตพูลอย่างเงี้ย อ่า
jet pool ก็คือว่ามันพื้นที่น้อย
ใช่
เราก็เลยใช้ jet pool ในการที่ช่วยในเรื่องของเหมือนได้ออกกำลังกายจริงๆ เป็นเหมือนแรงต้านของน้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ทำให้สามารถว่ายน้ำในพื้นที่เล็กๆได้ อันนี้ก็คือโครงการทำให้ดูว่าสามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ทำให้ดูใช่จะมีเฉพาะหลังตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็หลังอื่นเนี่ยจะไม่มีแบบนี้สำหรับคนที่อยากมีสระจริงๆเนี่ยก็เราทำให้ดูว่ามันมันทำได้นะ
ค่ะ
ในแปลงอื่นๆก็จะเป็นจัดสวนสวนหินสวนอะไรอย่างเงี้ยครับมาหมดเลย
อ่ะ ค่ะ โหเข้ามาเนี่ยมันก็โหมันเหมือนแบบด้วยดีไซน์การตกแต่งมันก็จะเป็นการแบบเหมือนเข้ามาอีกอาณาจักรหนึ่งจริงๆมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างแตกต่างจากบ้านที่เราไปเห็นอันนี้เขาจำลองเป็นลักษณะของออฟฟิศไหมคะเพราะว่ามีในส่วนของเคาน์เตอร์ที่รับลูกค้าด้วย
ใช่ ใช่ครับก็จะเป็นอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยแต่ทำออฟฟิศแล้วก็อยู่อาศัยได้ด้วยเนี่ยเข้ามาปุ๊บจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
drop เหมือนกับ วางรองเท้านั่ง
จอดรองเท้าก่อน
ใช่จอดปุ๊บเนี่ยครับเป็นตัว
<laughs> สเต็ป
ตัวอ่าใช่ step กั้นฝุ่นกั้นอะไรเงี้ยไม่ให้ขึ้นมาด้านบน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องรับรองลูกค้าเล็ก
เผื่อเกิดมีแบบคุยงานเล็กน้อยนะคะก็เหมือนมี่ห้องที่สามารถกั้นกระจกปิดได้แล้วก็คุยงานก่อนที่จะรอก่อนที่จะขึ้นไปประชุมหรือทำงานด้านบนได้นะคะ
ๆใช ใช่
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนลิฟต์ให้ด้วยนะคะ
อ่า มีลิฟต์เป็นเป็นลิฟต์แบบอ่าได้ประมาณห้าคนหรือสี่ร้อยกิโลเลยครับเป็นลิฟต์ใหญ่เลย
จริงๆด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ของครัวด้วยใช่ไหมคะ
อ่าเป็นห้องน้ำเป็นครัวที่ซ่อนเอาไว้นะครับ
อ่า นะคะอาจจะไม่ได้พาเข้าไปชมแต่นี่คือเป็นการเป็นการเอาเปิดให้ดูได้เนาะ
จะเปิดให้ดูได้ ใช่
เดี๋ยวนะ
นี
อ๋อโอ่เค
เขาซ่อนไว้เป็นบิวซ่อนไว้
เขาซ่อนไว้ก็คือจริงๆพื้นที่มันใหญ่มากแต่อันนี้เขาบิวเป็นเหมือนคล้ายๆกับแพนที่นะคะแล้วก็มีแบบเหมือนครัวนะคะอยู่ด้านหลังก็ถือว่าทำให้มันเรียบร้อยดีนะคะแล้วก็หรือว่าจะเข้าอีกทางหนึ่งก็ได้ลิฟต์ให้ดูลิฟต์นิดนึงปกติถ้าไปโฮมออฟฟิศแบบ
ใช่
ไม่ใหญ่มากอะค่ะลิฟต์จะจะไม่ได้สวยขนาดนี้แต่นี้ลิฟต์สวยแต่เราอาจจะไม่ได้ไปพาขึ้นลิฟต์นะเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาณหายนะคะ
ใช่ ครับก็ให้ดูว่าเออหน้าตาลิฟต์เป็นเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ปกติเลยแล้วก็ใช้การ์ดในการขึ้นลงด้วยนะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะล็อกชั้นได้ไหมคะ
ล็อกชั้นได้แล้วก็ที่เราใช้การ์ดเพราะว่าอ่าห้องแม่บ้านจะอยู่ชั้นบนสุด
ค่ะ อ๋อห้องแม่บ้านมีห้องที่นี่มีห้องแม่บ้านด้วยอยู่ชั้นบนสุด
ใช่ ชั้นห้า
ชั้นห้าซึ่งโอ้โหอันนี้มีมีห้าชั้น
มีห้าชั้น
ชั้นหนึ่งก็คือที่เราอยู่แล้วก็ชั้นสองจะเป็นออฟฟิศ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
ชั้นสามเป็นที่อยู่อาศัยอ่าแล้วก็ชั้นสี่ชั้น
รับรองใช่
ชั้นสี่จะเป็นห้องนอนอ่ะเดี๋ยวเรา
ใช่ชั้นสามชั้นสี่
เราอาจจะให้ดูลิฟต์นิดนึงแต่ไม่ได้เข้าไปนะคะนี่ลิฟต์อลังการมากค่ะทุกคนคือเป็นลิฟต์ที่แบบไม่ใช่ลิฟต์แบบโดยสารบ้านปกติแล้วก็จะใช้แบบเป็นการสแกนนะคะ
ให้ดูคร่าวๆครับ การ์ด ใช่ครับ อ่าที่เราให้ทางแม่บ้านอยู่ชั้นบนเพราะว่าที่นี่ครับซักผ้าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
จะเป็นห้องด้านบนเลย
ชั้นห้า จะเป็นห้องรีดผ้าซักผ้าแล้วก็มีที่ตากผ้าชั้นบนสุดเลยโดยจะทำกั้นไว้หมดสังเกตดูว่าเราดูจากด้านนอกบ้านเนี่ยไม่เห็นเลยว่าเป็นระเบียงหรือว่าดาดฟ้า
ค่ะ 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 คืออยากให้มันเรียบร้อย
ใช่
นะคะแหมซื้อบ้านระดับ สี่สิบ ล้านนะคะ ต้องต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยจะมาตากผ้าหน้าบ้านก็จะไม่สวยนะคะ
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะว่าด้านบนนะคะจะดีไซน์เป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นการตกแต่งแบบญี่ปุ่นแบบโมเดิร์นหน่อยนะปกติ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นมันก็จะมีสีขาวสีไม้ แต่นี้ใส่สีดำเข้ามาให้มีความเท่มากขึ้นเนาะ
ใช่มีแบบเท่ๆหน่อยแล้วก็ยังคงเรียบร้อยอยู่แล้วก็นิ่งๆแบบหรูๆ
ค่ะ
อืม
นี่ชั้นสองนะคะ
ชั้นสองดีไซน์ไว้เป็นออฟฟิศครับ
ค่ะ
อ่าในส่วนของทำงาน
โอ้ ออฟฟิศสวยจังเลย จริงๆนั่งได้เยอะกว่านี้นะเนี่ย อันนี้เขาจัดแบบพื้นที่โล่งๆอย่างตรงนี้คือเป็นห้องเหมือนอารมณ์แบบโต๊ะทำงานพนักงานก็ได้หกที่
ใช่ครับ ใช่จริงๆอัดได้แปดเลยนะแต่นี้เขาจัดหลวมๆ
ใช่
อ่าโดยอ่าแปดที่นั่งตรงนี้นะครับยังยังสามารถแบ่งเป็นห้องผู้จัดการห้องกรรมการได้อีกนะครับจะมีเนี่ยฝั่งซ้ายมือแบ่งเป็นหนึ่งห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็
ก็เหมาะเหมาะกับแบบ เอส เอ็ม อี นะคะ
ใช่
ที่พนักงานไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีห้องผู้บริหารห้องประชุม อันนี้เขาแบ่งสวยมากนะคะ
ใช่
แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องด้านนี้นะคะลองเดินไปดู
อ่าเราเชิญดูนะครับ บ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับก็ขายนะครับที่เราให้ดูวันนี้คือเรามีราคาทุกยูนิตสี่สิบสองล้านเป็นราคาบ้านเปล่าแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้แล้วพร้อมอยู่เลยหลังนี้เองก็ขายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ห้องนี้สวยอะ
สวยมาก
สวยจนแบบอยากได้เองนะคะ
สีไม้สวยมาก
แล้วก็ แล้วก็การดีไซน์ตู้เตอร์อะไรของเขาหรือว่าผนังอะเขาใช้เป็นแบบ ombre
อืม
นี่มีการดีไซน์เป็น ombre สวยนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ใครที่มีพนักงานไม่เยอะจิ๊บว่าที่เนี่ยตอบโจทย์หรือว่าใครที่เป็นแบบ เอส เอ็ม อี ที่ไม่ต้องไม่ต้องให้พนักงานเข้าออฟฟิศอะที่นี่ก็เหมือนกับง่ายนะก้าวเดียวลงมาทำงานได้เลยจากด้านบน
อืม ใช่แล้วของกินหาง่ายมากนะครับเพราะว่ามีใช่มีพาราไดซ์มีเสรีมาร์เก็ต
ค่ะ เดินไปพาราไดซ์ ค่ะ
ทุกอย่างเลยมีครบเลยแถวนี้
ค่ะ แล้วก็ในชั้นนี้เองก็จะมีในส่วนของห้องน้ำแยกให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีพนักงานต้องใช้
ใช่ ใช่แล้วใช่ครับ
ห้องน้ำนะคะ เราขึ้นไปด้านบนต่อกัน
ชั้นที่สาม ชั้นที่สามก็จะเริ่มเป็นลักษณะอยู่อาศัยละก็คือสามสี่นะครับชั้นสามชั้นสี่
พี่เป็นไฟที่เขาให้แบบเนี้ยเป็นแบบตามทางเดินนี่เขาให้เลยไหมคะหรือว่าตกแต่งเพิ่ม
อันนี้ตกแต่งเพิ่ม
หาตกแต่งเพิ่มเนาะก็ทำให้มันดูเก๋เหมือนกันเนาะแล้วก็แบบว่าเส้น
ใช่แล้ว
lining ของไฟมันทำให้บันไดดูดี
ใช่
อันนี้เป็นชั้นที่ชอบที่สุด ส่วนตัวพอจิ๊บเข้ามาดูแล้วแล้วก็เห็นแล้วก็แบบอุ้ยสวยจังเลย
<laughs> น่ารัก เท่ด้วย
ใช่ เท่มากแล้วแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กว้างมากเลย
มันมันสามารถแบ่งพื้นที่ด้วยความที่มันเป็นแบบ พื้นที่ยาวๆ
โถงใหญ่ใช่ครับ
แล้วแต่ละอันเนี่ยก็จะมี section ของเขาในการแบ่ง อย่างตรงนู้นก็จะเป็นโซนครัวไหมคะ
อืม ใช่สังเกตดูว่าที่นี่ครับตัวลิฟต์กับบันไดจะอยู่ด้านหลังบ้าน
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ว่าจะบันไดหรือว่าลิฟต์เองจะไม่เกะกะตัวบ้านเลย
ค่ะ
จะไม่ได้เป็นแบบบันไดอยู่กลางบ้านแล้วก็มันเกะกะกินพื้นที่เปล่าเลย
ค่ะ
พื้นที่สเปซตรงนี้ก็เลยสาสามารถใช้ได้แบบเต็มพื้นที่ใหญ่มากๆเลยครับ
ใช่ก็คือจะไม่เห็นพื้นที่บันได
อืม ไม่เห็นเลย
มันง่ายต่อการดีไซน์ แล้วก็ทำให้บ้านเราอะดูดูหรูดูแพงด้วย
ใช่ บันไดเนี่ยซ่อนอยู่ด้านหลังเนี่ย
ด้านหลังแอบไปดูได้ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อ แต่ด้านหลังตรงนู้นเนาะ
<laughs> ซ่อนซ่อนอยู่ในหลังผนังนี้
อ่า
อ่า
อ๋อ โอเค อ๋อ มันหมายถึงว่ามันแบ่ง section กันเลยในเรื่องของการเป็นบันได แล้วก็อันนี้เป็นที่ที่ใช้พื้นที่ใช้สอย
ใช่ ใช่
อย่างบ้านนี้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรนะคะ
ตารางเมตรใช่ต่อหลังนะครับอืม
ต่อหลังซึ่งถือว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นก็สรุปก็คือจะเป็นห้าชั้น ซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องแม่บ้าน
ใช่
แล้วก็เป็นดาดฟ้านะคะ
ใช่ซักล้างดาดฟ้า
ชอบครัวตรงนี้อยากให้เข้าไปดูนิดนึง คืออันนี้ก็เป็นครัวที่ เขาไม่ได้ดีไซน์เป็นห้อง
ใช่ครับ
แต่เขาเรียกว่าเป็นครัวที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็สวยนะคะ
ดีไซน์เป็น
แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมี
ใช่
ทั้งช่องระบายอากาศ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวปิด
เหมือนเหมือนกับเวลาเราไปประเทศญี่ปุ่นเรานั่งกินข้าวกับกับเชฟคนทำ
อ่า
ที่นี่ก็ดีไซน์มาก็คือสมมุติว่าจ้างเชฟมา
ค่ะ ค่ะ
มารับรองลูกค้าใช่ไหมครับให้เชฟมาทำได้เลยแล้วเราก็เพื่อนให้เพื่อนๆ
ค่ะ ยกมาเสิร์ฟ
ให้เพื่อนๆนั่งตรงนี้แล้วก็รับอาหารจากเชฟรับรามุงราเมงอ่า
อ่า วิถีคนรวย อ่า มีเงินสี่สิบห้าสิบล้านนะคะ
แบบนี้เลย
เราคิดถึงเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ด้วยคือบ้านมันไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแล้วอะจะกินข้าวธรรมดามันก็คงแบบไม่ใช่เนาะ
ใช่ ใช่
จิว่าการซื้อบ้านในยุคนี้มันมันเป็นมากกว่าบ้านจริงๆ นอกจากจะเป็นออฟฟิศทำธุรกิจให้มันเจริญรุ่งเรืองและ
อืม
มันต้องเป็นเหมือนหน้าตาของเจ้าของบ้านอะ
แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นปรับเปลี่ยนตามสิ่งแวดล้อมเนาะจากเปลี่ยนจากงานอย่างอย่างตรงเนี้ยก็จะมีสังเกตดูว่าจะมีระเบียง
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าระเบียงตรงนี้คือสมมติว่าทานข้าวนั่งเล่นร้องคาราโอเกะอะไรก็ตามกับเพื่อนๆสามารถแอบไปแบบอ่าเบรกได้
อ่า อ่า มีระเบียง
อ่าไปโทรศัพท์ไปนู่นไปนี่นั่นได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งความน่ารักของที่นี่นะครับชั้นชั้นสามนะ
ค่ะ
จะมีเขาเรียกว่าเรเนสุ
ขอขอเดินกลับมาดูได้ไหมตากล้อง
อ่า <laughs> เรเนสุ
อันนี้เรเนสูทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ เก็บของ
เป็นญี่ปุ่น
ซ่อนเงินเมียไม่ได้ เพราะเมียรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้
<laughs> เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับผมตรงนี้ก็จะมีให้ในชั้นสาม
ค่ะ เปิดได้ไหม ขออนุญาต
นะครับ
อ่ะ อุ๊ย
เปิดได้
อุ๊ย
เปิดได้แล้วก็เป็นโถงใหญ่ด้วยนะ
อุ๊ย เออ เป็นโถงใหญ่คือจิ๊บลงไปได้นะทุกคนแต่ว่าขอไม่ลงแล้วกัน
อ่านะครับ ใช่ครับ ชั้นล่างก็อ่าไม่ได้เป็นพื้นปูนเปลือยนะครับก็จะเป็นปูพื้นแบบ
<laughs> เป็น พื้นไม้ใช้เก็บของได้นะคะ
ชั้นปกติเลย ใช่
ซึ่งอันนี้ก็จะมีข้อดีคือด้วยความที่ถ้าเราเก็บในห้องมันก็จะเสียสเปซในห้อง ของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้มันสามารถเก็บด้านในได้ แล้วก็จริงๆตรงนี้ก็คือพื้นที่มันกว้างขนาดไหนคะพี่เบน
ใช่ ใหญ่เลยครับ ชั้นสามเนี่ยดีไซน์มาคือเราสามารถจะเจาะพื้นตรงนี้ตรงไหนก็ได้แจ้งโครงการได้
ค่ะ อ๋อ
ได้ทั้งฟลอร์เลย
อ๋อว่าจะทำเป็นที่เก็บ
แล้วก็ ใช่ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมีตู้เก็บของ
อ๋อ
เราเก็บใต้พื้นทั้งหมด
ค่ะ อ่าฮะ
อุปกรณ์เช่น กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ
ที่เราไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ เราก็สอดไปได้หมดเลย
ผ้านงผ้านวมที่เรารู้สึกว่าเรามีหลายเซตจะเก็บไว้ในห้องมันก็เกะกะ
ใช่ ชุดไม้กอล์ฟใหญ่ๆ หรืออะไรก็ตามเราสามารถสอดได้หมดเลย
อ่าฮะ
โดยที่ไม่ต้องไปใส่ตู้
อ๋อ อ่าก็จะประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยของของในตัวบ้านแต่ไปอยู่ที่พื้นแทน
อืม พื้นแทน แล้วก็
โอ้
สมมติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสอดไปลึก เราก็เจาะเพิ่ม เราสามารถเลือกได้ว่าจะเจาะตรงไหน ทำเป็นประตู
อ่าโอเคเลย
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นทุกจุดอะเวลาจะหยิบของใช่ไหมครับ มันก็จะตื้นสำหรับแต่ละจุด
ค่ะ
ถนัดมุมไหนก็เจาะตรงนั้น
โหอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ที่เป็นของญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มีมีความความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงเรื่องของว่าเป็นเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำเก็บเงินเก็บทองไว้ไว้ในบ้านนะคะแต่จิ๊บว่าในพูดถึงเรื่องฟังก์ชันมากกว่าว่ามันทำให้บ้านเราไม่ไม่ได้ต้องมีลิ้นชงลิ้นชักอะไรเยอะแล้วเสียพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ
อืม ใช่ อืม ใต้พื้นง่ายไปในบ้าน ใช่
วันนี้ก็โซฟาแล้วก็ดีไซน์เป็นโต๊ะ
ใหญ่สะใจเลย
ทำงานอ่ะเรียกว่าเตียงนอนนะเนี่ย
ใช่
นอนได้นะเนี่ย
คือนั่งดูได้เล่นกับเพื่อนแบบรับคนได้เป็นสิบคนเลยอ่ะ
บ้านปาร์ตี้แหละจริงๆแล้วห้องรับรอง
เยอะมาก แล้วก็แบบ ในชั้นนี้เองเนาะรับรับรองเสร็จเรียบร้อยมีห้องนอนด้วย
อยากนอน <laughs> ไม่นอนเลยค่ะ ห้องนอนแขกนะจิว่าอันนี้นะคะอ่ะ
ใช่เป็นห้องนอนแขก
ห้องนอนก็ดีไซน์จิว่ามันก็เป็นขนาดที่พอเหมาะสำหรับห้องนอนนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจะมีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ
ใช่ มีห้องน้ำในตัวเลย
ค่ะ โอเค แล้วก็
ครับ คือมันเหมือนแบ่งโซนเนาะ ตรงนี้เป็นพื้นที่อาศัยทั้งหมด
ค่ะ
พอหลบเข้ามานิดนึง ที่บอกเมื่อกี้นะครับว่า
ค่ะ
ดีไซน์เขาค่อนข้างโอเค มีลิฟต์แล้วก็บันได อ่า แยกกันเป็นสัดส่วนเลย
แล้วก็เรื่องของกฎหมายนิดนึงก็คือมีช่องหนีไฟด้วยบันไดหนีไฟนะคะ
ใช่แล้ว บันไดหนีไฟจะอยู่ข้างๆลิฟต์เลย
ค่ะ
ครับผม
อ่ะขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่า
อ่าขึ้นไป วันนี้มาหลายชั้นเลยนะครับ แต่ละที่
นะคะจริงๆมีลิฟต์แต่เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์เพราะว่าขึ้นลิฟต์เดี๋ยวสัญญาณหายเนาะด้วยความที่เราไลฟ์สดนะคะใครมีคำถามนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะหรือใครสนใจจะเข้าชมโครงการนะคะก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยนะคะบ้านตัวอย่างที่อยู่ตอนนี้ก็ขายด้วยนะคะหรือใครอยากจะเหมาโครงการก็แจ้งมาได้เลยค่ะ
ใช่จริงๆ ตั้งใจจะขายเป็นอาณาจักรส่วนตัวจริงๆนะครับตามต้นคลิปเลย
ว้า ว สวัสดีไหว้พระก่อนนะคะ
อ่า เห็นไหมครับว่า อ่า พอเขาแบ่ง สัดส่วนเนาะ บันไดของลิฟต์เนี่ย พอแยกมาเป็นส่วนอยู่อาศัยเนี่ย ก็คืออยู่อาศัยจริงๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรแบบ โผล่มาให้เห็นรำคาญตาเลย
ตัวนี้สวยจังเลยนะคะก็จะเป็นแบบสายชาวพุทธนะคะ
ใช่ ใช่
นี่เปิดไฟนิดนึงนะคะสวยเลยเป็นห้องพระ
เป็นห้องพระ ใช่ครับ
นะคะอยู่ด้านบนแล้วก็ห้องนอนแยกปีกซ้ายปีกขวา
ใช่ครับ
นะคะ
อาจจะเห็นตรงนี้พอเราเดินเข้ามาเนาะ เราจะรับแสงธรรมชาติแบบโดยตรงเลยอ่า
อืม
เดี๋ยวจะให้กล้องแผนไปนะครับ
อืม
ดีไซน์เนี่ย เราดีไซน์รับแสงจากด้านบนมาด้วย
ด้านบนค่ะ
เราดูจากภายนอกอะครับ เราจะเห็นว่าอาคารมันเหมือนจะทึบ แต่พอเรามาดูจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แสงสว่างเต็มเลยในบ้าน เขาจะซ่อน ซ่อนมุมที่รับแสงไว้
คือเมื่อกี้เราเรา ถ้าถ้าคุณพ่อคุณแม่เราอะมาดูบ้านอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นกล่อง
ใช่
มันจะเป็นอะไรที่เอ้ยลูกมันดูเป็นกล่องนะแต่เราอะจะชอบเพราะมันเท่แต่ในขณะเดียวกันความเท่มักจะมากับความมืด
<laughs> มันไม่ อืม
แต่พอมันเข้ามาตรงเนี้ยสิ่งที่เขาดีไซน์คือมันได้ความ privacy ได้ความเท่แต่ในขณะเดียวกัน
ใช่แล้ว
ช่องแสง
สว่าง
มันก็มีการที่ทำให้แสงออกมาเนี่ยพอเราขึ้นมาอย่างนี้อันนี้คือแบบถ้าไม่เปิดไฟก็คือได้แสงธรรมชาตินะคะ
สว่าง ใช่ คือดีไซน์เขาอะครับช่องแสงผมก็มาสังเกตนะครับว่ามันมาจากไหนบ้างเพราะมันดูสว่างมากๆเลย
ค่ะ
ด้านบนปกติเดิมเนี่ยมันจะเป็นหลังคาทึบใช่ไหมครับเขาก็รับแสง
ค่ะ
กระจกรับแสงโดยตรงทางตรงแล้วก็ด้านข้างปกติของแต่ละห้องนะครับเราจะรับแสงแค่ฝั่งเดียว
ค่ะ อืม
แต่ห้องนอนที่เนี่ยเขารับแสงแนวทั้งแนวขวางและแนวรับ นะครับสังเกตดู
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องกันก่อน อันนี้เป็นห้อง master ไหมคะพี่เบนซ์หรือว่ายังไม่ master
อ่าที่นี่จ ริงๆเป็น master แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาแบ่งเป็นแบบไม่ได้ใหญ่มากเกินไป
เรียกได้ว่าเหมือนเป็น
จะเป็น
double double master bed คือบางครั้งพื้นที่ห้องนอนที่มันใหญ่มากๆ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ เขาก็เลยทำทั้งสองห้องเนี่ยออกมาขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่ ใกล้ๆกันใช่
นี่ก็เป็นพื้นที่ห้องนอน
ครับ
นะคะซึ่ง
เนี่ยครับที่บอกแม้แสงเยอะมากๆเลยรับทุกอย่างเลยใช่รับแสงทุกอย่างแล้วก็จากห้องนอนเองก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ตัวห้องแต่งตัวใช่
เป็นช่องแสง ค่ะ ค่ะ walk in closet อ่า ห้องน้ำนี่อันนี้มี
ดีไซน์ในการรับแสงเหมือนกัน
ดีไซน์นะคะ มีอ่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้คือโครงการให้เลยนะคะแล้วก็ดู
ใช่
shower shower ออกมาดูดีเชียว นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ walk in closet
ที่แบบ
นะคะ
ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนะหลอกตานิดนึงนะ
ถ้าจิ๊บอยู่จะเห็นไหมว่ามันใหญ่
ใหญ่เลย
นะคะ คือคนไม่อยู่เราจะไม่รู้ว่าใหญ่นะคะ แต่พอคนเข้ามาคือแบบ เอ้ยสมมติซ้อมซ้อมซ้อมๆเปิดเรื่องนาฬิกาอะไรดีนะ เรื่องเข็มขัดอะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
เนี่ยค่ะ เป็นเป็นตู้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
สวยงาม แล้วก็มีตู้เก็บของด้วยนะคะ ใหญ่ ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องนอนถัดไปค่ะพี่เบนซ์
เชิญครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็มา property tour นะคะ ที่โครงการเมอิศรีนครินทร์นะคะ
อ่า
เป็นหนึ่งโครงการที่เรียกได้ว่าเรียกว่าเป็นอาณาจักร
อาณาจักรส่วนตัว
อาณาจักรส่วนตัวบนทำเลศรีนครินทร์ใกล้ห้างพาราไดซ์พาร์คนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีแค่ ห้า ยูนิตเท่านั้น ใครอยากซื้อเหมาเหมาหมดก็ขายนะจ๊ะ เท่าไหร่นะคะเหมาเหมาทั้งโครงการ
ราคาเหมาๆนะครับจริงโครงการเองเนี่ยขายอยู่สองร้อยห้าสิบล้าน
อ่าฮะ
ห้ายูนิต
ห้า ยูนิต
เพราะว่ามียูนิตคู่หน้าคู่หลังเนาะแล้วก็รวมถึงบ้านตัวอย่างแต่ราคาโปรพิเศษตอนนี้คือสองสามแปด
ค่ะ ค่ะ ส สองสามแปด สอง สองร้อยสามสิบแปด ล้านใครอยากได้อาณาจักรที่
ส่วนตัวสุด
ส่วนตัวแล้วก็จริงๆอยากพาไปดูบ้านเปล่าด้วยเพราะว่าจะได้เห็นว่าพื้นที่มันใหญ่มากแล้วแต่เราดีไซน์นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้พาเข้าไปชมทั้งหมดเพราะว่ามันก็คือเป็นบ้านเปล่าแต่ใครอยากจะมาดูของจริงจีว่ามันจะได้เห็นสเปซจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้นะคะว่าหน้าตาบ้านเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
ๆครับ ใช่ สองสามแปดที่บอกครับได้อะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือได้บ้านเนี่ยห้ายูนิตด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ห้ายูนิตนะครับแต่ละหลังเนี่ยห้าร้อยห้าสิบนะ
ห้าร้อยห้าสิบตารางเมตร
ใช่รวมกันทั้งทั้งหมดทั้งห้าหลังเนี่ยพื้นที่ใช้สอยนะครับประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าๆเลย
เหมือนห้างห้างหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วก็มันแยกหลังกันเพราะฉะนั้นจะเหมาะสำหรับตระกูลใหญ่ๆหรือครอบครัวใหญ่ๆที่อยากจะอยู่ติดกัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้อยากอยู่ในหลังเดียวกัน
อ่าฮะ
สามารถเดินหากันได้เดินไปหากันได้หมดเลย
ตระกูลเดียวกันแต่อยากแบ่งบ้านอยู่นะคะ
ใช่ ลูกอยู่หลังนึงอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่อยู่หลังนึงแล้วก็ที่จอดรถทุกทุกหลังเนี่ยได้สามจอดหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
รวมๆกันเนี่ยเฉพาะ โซนหลังเนี่ยเก้าคัน
ค่ะ
คู่หน้าอีกหก
โอ้โหก็ใครที่สะสมรถที่นี่ก็คือมีที่จอดรถเพียงพอนะคะแล้วก็คือไปพาราไดซ์พาร์คแค่นิดเดียวออกถนนแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ หลักร้อยเมตรอะครับตรงนี้ใช่
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูห้องนี้กันก่อนอันนี้คือห้องห้องสุดท้ายที่เราพามาชมเนาะอันนี้มีการดีไซน์แบบปิดได้ด้วย
อ่า ใช่แล้ว
อี โอเคปิด
สำหรับคนที่แบบ private หน่อยก็แบบเลื่อนแล้วก็ปิดได้
อ่ะฮะ ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มีในส่วนของห้องนี้ค่ะ
ใช่ครับ
walk-in closet
เหมือนกันหมดเลยกับตรงนู้นเพียงแต่ว่าจะอีกรูปแบบหนึ่ง
นะคะ ค่ะ โอเคอันนี้ก็
ห้องน้ำด้านใน
มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะที่ถือว่าทำออกมาได้สวยทีเดียวนะคะทีนี้ในส่วนของโครงการนี้ค่ะมีความพิเศษก็คือจะเป็นโครงการที่เรียกได้ว่าคือโครงการใกล้จะเสร็จแล้วทั้งหมดเลยก็ใครที่สนใจนะคะเป็นอาณาจักรนะคะบ้านแบบนี้ที่บอกเลยว่ายูนิคมากหาไม่ได้จากที่ไหนนะคะแล้วก็ตอนนี้มีแค่ห้ายูนิตเท่านั้นในทำเลแบบนี้ในพื้นที่แบบห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรต่อหลัง
ใช่ครับ ใช่ ใช่แล้วครับ ใช่
นะคะใครที่สนใจจะชมโครงการก็นัดหมายอสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่เบนซ์มาคอยช่วยดูแลนะคะอยากให้มาดูของจริงจะได้รู้ว่าสเปซมันค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ สามารถแยกซื้อได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหมาทั้งโครงการเพียงแต่ว่าเราเปิดสำหรับเนี่ยเผื่อครอบครัวใหญ่หรือถ้าเกิดลองลงมาเราสามารถขายสามแปลงได้ที่เป็นอาณาจักรของตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
สามหลังติดกันนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรเก้าจอดรถนะครับสำหรับสามหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆได้ทุกช่องทางนะคะแล้วก็ติดต่อมานะคะบอกเลยว่าได้ราคาพิเศษนะแล้วก็ใครมีคำถามนะ inbox มาสอบถามก็ได้หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะแล้วก็ใครคราวหน้าค่ะพี่เบนซ์เดี๋ยวจิ๊บจะพาไปชมบ้านสวยๆแบบนี้อีกอย่าลืมติดตามชม
ครับ
Property Tour by อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะบ้านพร้อมอยู่คอนโดพร้อมอยู่ราคาดีก็เดี๋ยวเราติดตามใครสนใจซื้ออสังหาที่ไหนนะคะก็โทรหาอสังหาเรื่องจิ๊บๆได้เลยวันนี้จิ๊บกับพี่เบนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนที่ติดตามค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ